วันนี้มารู้จักยาหยอดตาใหม่นะคะ ซึ่งทำให้เกิดการไม่ต้องพึ่งสารกันเสียแล้วนะคะ จงมั่นใจในการใช้ยานะคะ 1 ขวดใช้ได้ประมาณ 6 เดือน โดยไม่ต้องมีสารกันเสียค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงตุลยาตั้งศิริพัฒน์จาก Dr.Tulaya Community นะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงน้ำตาเทียม 1 แบรนด์นะคะ ซึ่งลักษณะขวดเนี่ยน่าสนใจมาก ลักษณะขวดของ น้ำตาเทียมกลุ่มนี้นะคะ เหมือน กาวซิลิโคน นะคะ แต่ว่ามีขนาดที่เล็กกว่า แต่ขนาดใหญ่กว่าน้ำตาเทียมทั่วๆไปนะคะ ถ้าเราเห็นลักษณะขวดอย่างนี้ในท้องตลาด เราสามารถเรียกเขาว่า COMOD System COMOD System คืออะไร COMOD System คือลักษณะของทางฟิสิกส์นะคะ ที่ออกแบบ ขวดยาเนี่ยให้มี2ชั้น ข้างในเนี่ยจะมีขดลวดอยู่นะคะ การใช้งานเนี่ยเมื่อเปิดฝานะคะ ก็จะบีบลงแบบนี้นะคะ ยาก็จะหยดลงได้นะคะ เมื่อบีบเนี่ย จะมีการบีบตัวของ ถุงด้านใน ที่อยู่ข้างในขวดนะคะ แล้วก็ไล่อากาศออกมาแล้วบีบไล่ยาออกมา ลักษณะของฟิสิกส์ของยาหยอดตาอันนี้ทำให้การบีบยาหยอดตาออกมาเนี่ยบีบอัดด้วยอากาศเข้าไป น้ำที่ไหลออกมาจะเป็น one way system ทำให้เชื่อว่า ปลอดเชื้อได้นะคะ ข้อดีของ COMOD System คือแต่ละหยดเนี่ยจะมีปริมาณเท่ากันเลยนะคะ เท่าๆกันเลยนะ แต่ละหยดที่ปริมาณเท่ากันจะทำให้ประหยัดนะคะ ขวดนี้มี 10 cc 10 cc ของแต่ละขวดจะใช้ได้ประมาณ 300 ครั้ง เพราะฉะนั้น 1 ขวดเนี่ยใช้ได้ประมาณ 6 เดือน โดยที่ไม่ต้องใส่สารกันเสียเลยนะคะพอไม่ต้องใส่สารกันเสีย สารกันเสียที่เป็นผู้ร้ายส่วนใหญ่เนี่ยคือ BAK หรือ Benzalkonium Chloride แล้วมันทำลายเซลล์ของกระจกตา อันนี้เราก็จะลดโอกาสอันตรายที่เกิดจาก BAK เพราะฉะนั้นขวด COMOD System ก็คือจะไม่ต้องใช้สารกันเสียนะคะ นี่ก็เป็นข้อดีอีกอันหนึ่งนะคะ ส่วนปลายของยาเนี่ยจะมีความเรียบมากนะคะ สมมติว่าบังเอิญว่าปลายของยานั้นไปสัมผัสกับตาก็จะไม่คมแล้วก็ไม่เกิดอันตรายต่อตานะคะ ก็เป็นความน่าสนใจในนวัตกรรมของยาหยอดตาน้ำตาเทียมนะคะ ถ้าเราเห็นอันนี้ในท้องตลาดเนี่ยพึงระวังให้ดีเพราะลักษณะมันเหมือนซิลิโคน แต่ว่าให้รู้เถอะค่ะว่ามันคือยาหยอดตาที่เป็น COMOD System นะคะ วันนี้มารู้จักยาหยอดตาใหม่นะคะ ลักษณะ COMOD System คือการออกแบบ รูปลักษณ์ขวดซึ่งทำให้เกิดการไม่ต้องพึ่งสารกันเสียแล้วนะคะ จงมั่นใจในการใช้ยานะคะ 1 ขวดใช้ได้ประมาณ 6 เดือน โดยไม่ต้องมีสารกันเสียค่ะ ครั้งหน้าเรามาพบกับเรื่องราวดีๆ กับการรักษาสายตากันนะคะ ที่ Dr.Tulaya Community Channel วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ